สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูก็จะมีคำแนะนำดีๆนะคะ ในการขายของออนไลน์นะคะ ว่าเราควรจะเปิดการเก็บเงินปลายทางให้กับลูกค้าหรือเปล่านะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมีคำตอบให้กับทุกๆคนเลยนะคะ ค่ะเอาเป็นว่านะคะในปัจจุบันนะคะ การขายของออนไลน์เนี่ยมีแม่ค้าหลายคนนะคะที่ไม่อยากจะเปิดการเก็บเงินปลายทางนะคะ เพราะว่ากลัวลูกค้าเนี่ยจะ ไม่จ่ายเงินปลายทางบ้าง หรือว่าอาจจะกลัวโดนของตีกลับมาบ้างนะคะ แต่ขอบอกเลยนะคะ การที่เราอะค่ะเปิด COD หรือว่าเปิดการเก็บเงินปลายทางให้กับลูกค้านะคะ จะเป็นการที่จะทำให้เราอะค่ะมียอดขายเพิ่มขึ้น โดยสถิตินะคะที่ได้ทำการไปศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลมานะคะ จากสถิติเลยเนี่ยถ้าเรานะคะเปิดการเก็บเงินปลายทางให้กับลูกค้านะคะ มันจะทำให้ยอดขายเราเพิ่มมากขึ้นถึง 30% กันเลยนะคะ ซึ่งเป็นยอดที่สูงมากเลยนะคะ ถ้าเทียบกับการที่ลูกค้าอาจจะไม่รับของนะคะ ปฏิเสธการรับของนะคะ แต่ว่าการที่มียอดขายเพิ่มมากขึ้นเนี่ย ถ้าบวกลบคูณหารไปแล้วอ่ะ เขาบอกว่าการเปิดการเก็บเงินปลายทางเนี่ย ยังไงมันก็คุ้มกว่ากันเยอะเลยนะคะ ยังไงก็ฝากร้านค้าทุกๆร้านนะคะนำข้อคิดนี้นะคะ เอาไปปรับปรุงนะคะ เปิดการเก็บเงินปลายทางให้กับลูกค้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะว่าจะเป็นการที่เราอ่ะเป็นการเหมือนกับว่าบริการลูกค้านะคะ มันก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยอยากซื้อของกับเรามากขึ้น เพราะว่า ในการซื้อของเนี่ยมันจะมีหลายหลายแบบเนอะมีทั้งอาจจะเป็นเด็กอาจจะเป็นวัยรุ่นนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นแบบผู้สูงอายุหน่อย ซึ่งเขาอาจจะชำระเงินใน อะไรอะในแพลตฟอร์ม หรือว่าชำระเงิน ยังไม่ค่อยเป็นนะคะ เขาก็เลยเลือกที่จะกดแบบเก็บเงินปลายทาง เขาสะดวกที่จะจ่ายเงินสดมากกว่านะคะ ซึ่งลูกค้ากลุ่มนี้ก็มีเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยก็ คนที่อายุ เยอะๆค่ะ เขาก็มาหัน ช็อปออนไลน์กันเยอะมากเลยนะคะ ซึ่งถ้าเราอะค่ะ บริการลูกค้าในกลุ่มนี้นะคะ ก็จะทำให้ยอดขายเราเพิ่มขึ้นได้จริงๆนะคะ confirm เลยค่ะ ยังไงนะคะ ถ้าอยาก รู้อะไรนะคะ ดีๆเกี่ยวกับ การสร้างยอดขายนะคะ สร้างยอดขายยังไงให้เพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือว่าอยากจะแบบ ไม่รู้จะขายอะไรดี ก็จริงๆแล้วอ่ะถ้าไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีอ่ะไปอ่านเจอมาในหนังสือเล่มหนึ่งเขาบอกว่า ให้เราอะค่ะหาสิ่งที่เราชอบเรารัก อย่างเช่นตัวครูเองนะคะครูอะ ชอบการขายของเอาจริงๆชอบการขายของมากเลย ก็เลยเริ่มจากแบบ เป็นอะไรที่น่ารักน่ารักเพราะว่าชอบก็เลยไปหาข้อมูลมานะคะว่า อะไรนะที่มันแบบน่ารักน่ารักอะค่ะก็ไปเจอ ผ้าปิดตานะคะพร้อมเจลนะคะซึ่งมันเป็นลายแบบ ลายการ์ตูนแบบน่ารักมากเลยอะคือแบบเราชอบเราแบบเราอยากได้เราเห็นแล้วเราอยากได้เลยค่ะเราก็แบบ ทำการซื้อมาค่ะมาใช้เองด้วยแล้วก็มาขายด้วยนะคะโดยเริ่มต้นจากประมาณ100ชิ้นนะคะ100ชิ้นซึ่งมันก็เป็นเงินลงทุนแค่ไม่กี่พันนะคะแล้วก็ทำให้เราอะค่ะปัจจุบันขายแบบผ้าปิดตาได้เป็นหมื่นๆชิ้นแล้วอะ <laughs> เนี่ยค่ะหมื่นๆชิ้นแล้วอะคือแบบ อยากจะบอกเลยนะคะว่าให้ทุกคนน่ะให้เริ่มจากสิ่งที่เรารักก่อนเลยนะคะเราชอบอะไรเรารักอะไร อย่างบางคนแบบอาจจะชอบทำขนมนะคะก็ให้ไป เรียนอาจจะเรียนทำขนมหรือว่าอาจจะเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ให้ลองทำอาจจะแบบเปิดขายกับ เพื่อนสนิทก่อนว่า รสชาติเป็นยังไงโอเคไหมพอรสชาติเริ่มโอเคเริ่มเข้าที่นะคะเราก็เริ่มนำขนมนั้นนะคะไปโพสต์ขายในสถานที่ต่างๆหรือว่าอาจจะทำเพจทำ IG ที่มันเกี่ยวกับขนมนะคะแล้วก็เอามาโพสต์นะคะรับรองว่ามีออเดอร์เข้ามาแน่นอนเลยค่ะเพราะว่า ปัจจุบันก็มีเพื่อนนะคะคนหนึ่งนะคะเขาทำบราวนี่อะค่ะเขาก็ทำอร่อยมากเลย แล้วเขาก็แบบเขาบอกว่าที่เขาทำอร่อยเพราะว่าเขาใช้ช็อกโกแลตแบบเข้มข้น 100% ไปเลยค่ะก็คือแบบ มันอร่อยจริงๆแล้วราคาแบบโอเคมากเลยอะค่ะก็ เพื่อนคนนี้เขาก็ชอบทำขนมนะคะเป็นคนที่ชอบกินชอบทำขนมอะค่ะเขาก็เลยเริ่มจากสิ่งที่เขาชอบ ซึ่งเราอะค่ะถ้าเรารู้ตัวก่อนนะว่าเราอะชอบสิ่งไหน แล้วเราก็จะทำสิ่งนั้นได้ออกมาอย่างแบบดีจริงๆค่ะ perfect มาก เอาจริงๆอย่างอันเนี้ย ในปัจจุบันเนี้ยเหมือนกับว่าความคิดก็เริ่มเปลี่ยนไป กำลังแบบอยู่ในช่วงของการแบบ มีเวลาแล้วก็ชอบแต่งตัวค่ะ ใน อนาคตอาจจะเห็น ตัวครูเองนะคะอาจจะมาขายเสื้อผ้านะคะเพราะว่า ชอบแต่งตัวชอบเสื้อผ้าชอบดูนู่นชุดดูนี่ที่มันเกี่ยวกับการแต่งตัว ดู YouTube ดูรีวิวดูชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบ ช่วงเนี้ยซึ่งคนส่วนมากใช่ไหมคะเขาก็แบบอยู่บ้านกัน ไม่ได้ออกไปดูแบบเสื้อผ้าตามตลาดหรือว่าตามห้างสรรพสินค้านะคะ ก็จะหันมาช็อปออนไลน์กัน อันนี้ก็คือจะ บอกก่อนเลยว่าเมื่อก่อนนะคะ เป็นคนที่ไม่เคยคิดจะซื้อเสื้อผ้าออนไลน์เลย เพราะว่ากลัวมันไม่ตรงปก เพราะว่าเราอะเคยซื้อมาครั้งหนึ่งอะค่ะ ก็เห็นรูปเห็นรีวิวมันก็เหมือนกับว่าจะโอเคอยู่นะ ก็เลยลองสั่งมาแต่ว่า มันไม่ได้กับเราอะค่ะ มันเป็นชุด free size และทีเนี้ยพอได้มาคือมันแบบมันฟรีเกินไปอะ <laughs> มัน free size เกินไปอะค่ะ เราก็ใส่ไม่ได้อะพอเราใส่ไม่ได้แล้วเราก็แบบ fail อะแล้วเราก็ไม่ค่อยซื้อเสื้อผ้าออนไลน์เลยอะค่ะ เวลาซื้อเสื้อผ้าออนไลน์ก็คือจะแบบ จะคิดเยอะมากอะค่ะ เมื่อตอนช่วงแบบ 2-3 เดือนก่อนอย่างเงี้ย ที่แบบตลาดนัดเปิดอะไรเงี้ย ห้างสรรพสินค้าเปิดปกติอะค่ะ ก็จะไปช้อปปิ้งไปหยิบจับเนื้อผ้าไปลองซื้อนะคะ ไปลองใส่แล้วก็ทำการซื้อนะคะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ ก็ หลายๆหลายๆอย่างนะคะ ก็ปิดนะคะ เขาก็มาขายออนไลน์กันมากขึ้น ช่วงนี้อยู่บ้านนะคะ ก็เลยลองหันกลับไป ซื้อเสื้อผ้าออนไลน์ใหม่นะคะ ก็คือแบบ มัน ก็ต้องเลือกร้านหน่อยอะค่ะ ต้องดูรีวิวดูคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ การซื้อเสื้อผ้าเนี่ย เราอะค่ะต้องดูที่รายละเอียดของสินค้านั้นๆนะคะ อย่างเช่นบางชุดเนี่ยเขาจะบอกเป็นไซส์เลย อย่างกางเกงนะคะ ที่ครูซื้อมานะคะ เขาก็จะบอกว่าไซส์ S XS M L เขาก็จะมีว่าอย่างครูเนี่ยจะใส่ประมาณไซส์ S หรือบางที่ก็จะเป็นไซส์ M นะคะ แต่หลักๆเลยคือจะเป็นไซส์ S ก็คือจะไปดูเลยเขาจะบอกว่าไซส์ S คือคนที่ไซส์ เอวประมาณ 25-27 นะคะ แล้วสะโพกอยู่ที่ประมาณ 34-36 เราก็ต้องดูตรงรายละเอียดด้วยนะคะ แล้วพอเราดูเสร็จแล้วก็อาจจะทักไปสอบถามแม่ค้าอีกครั้งหนึ่งเพื่อ confirm นะคะว่าเราเอวเท่านี้สะโพกเท่านี้ไซส์เท่านี้จะโอเคไหม คือแบบแม่ค้าเขาก็ให้บริการดีมากเลยนะคะ แม่ค้าออนไลน์นะปัจจุบันก็ ตอบเร็วนะคะ แล้วก็ให้การบริการที่ดีมากเลยจริงๆนะคะ ก็ทำให้เรานะคะกล้าที่จะช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าออนไลน์นะคะ ซื้อกางเกง ซื้อนู่นซื้อนี่นะคะ คือแบบเริ่มมั่นใจในการซื้อของออนไลน์เพิ่มมากขึ้นจริงๆค่ะ อย่างแบบใครไม่เคยลองทำอะไรนะคะ ก็ให้ค่อยๆลองปรับนะคะ ลองทำดูนะคะ เพราะว่าไอ้สิ่งที่เราอ่ะเคยแบบไม่กล้า เคยแบบ ไม่คิดที่จะลองทำอะค่ะ ถ้าเราลองตอนนี้มันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่เราชอบเรารักก็ได้นะคะ อย่าลืมนะคะทำในสิ่งที่ ทำในสิ่งที่เราชอบยังไงก็รุ่งนะคะ พบกันคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีอะไรดีๆนะคะ จะมาแนะนำบอกต่อกันอีกนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ <laughs> เอากระเป๋ามาวางไว้ตรงนี้ <laughs> นี่ค่ะ ก็อยากจะเล่าอีกเวลาทำงานเนี่ย คือจะมีทั้งโน้ตบุ๊ก มีทั้ง iPad นะคะ เพราะว่าคือของชิ้นเดียวค่ะ บางทีมันก็ไม่พอเนอะโน้ตบุ๊กอันเนี้ยส่วนมากเราอะจะเอาไว้สั่งของ iPad แล้วก็โทรศัพท์อย่างเงี้ย ก็จะเอาไว้ขายของออนไลน์ <laughs> นี่อยากจะโชว์อันนี้ด้วย อันนี้คือได้มาจาก Shopee อ่ะ คือไปร่วมสนุกอ่ะ ร่วมกิจกรรมมา เขาแจกอ่ะ แล้วเราอ่ะ ยกมือตอบอ่ะ ยกมือตอบ แล้วก็ได้มาเป็นความภูมิใจจริงๆนะคะ ตัวนี้ น่ารักมากค่ะ ชอบมาก ค่ะวันนี้นะคะ ยังไงก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ